สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง มันเล็ดตนเขาออกซะเนาะพี่น้องเอ้ย หว่านเขาแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ เบิ่งเนี่ย หว่านเขาแล้วปุ๊บฝนตกปั๊บ เอา สิบ่ได้เสียข้าวปลูกอีกเนาะพี่น้องนี่เนาะแบบนี้ ไปงานกรุงเทพก็ยกเลิกครับ ดีนะครับ วันนี้ได้ยกเลิกได้เดินทางกลับแล้วครับ ทำว่าทางเหนือโอ้เจ็บจริงนะครับ เอา ฝนนะ มืดฟ้ามัวดินมากเลยพี่น้อง นะครับ อ้าวโอ้หมอนี่ตาเยี่ยมเขาเยี่ยมเขาเนาะตึก เมื่อไหร่
ของแท้
อันนี้สวัสดีค่ะ เฮ้ยเก่งจัง ไปข้าวสวัสดีค่ะ เออนี่เขียนกอไก่ให้พ่อดูเลยเร็ว เขียนกอไก่ให้พ่อดูเลย
เฮ้ยพอ
เขียนยังไงคะ
เลย
ฝนบ่ได้พี่น้องฝนตกลงบ่ได้บัดนี้อยู่ทางนี้ละ
ลักษณะนี้น่าสิตกโดนเติบ
อืม
ลักษณะนี้น่าสิตกโดนเติบอยู่ เออ
เอาลงอีกไหมดูว่าลมเขาว่างไง เราต้องเอาลงอีกเพราะมันบ่ฟ้าเขามากเลย
ยาก
ลมมันเขา นี่มาเลยวะ
เรียน
เขานี่
เจ้ เขาทางมันมาหานะ
ไหม
แปลกเลยพี่ เขาพี่ เออ
อืม เอ้ยพี่น้องเมืองน้ำเมืองเขาให้ ว่ามันเฮ็ดถือช่วงแล้วเนาะแม่นตัวเนี่ย
สอง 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 อะไร อะไร บ้าง ให้ยาลงไป ยา กินยา
ไปไหนรถ
ตลก
อย่างเงี้ย
ยาออกมาแล้วกินเลย น้ำไปด้วย
เอ้ยฝนตกมืดฟ้ามืดนี่เลยพี่น้องเลี้ยวบ่เห็นหยังรถเอา
กินแล้วเดี๋ยว เอาน้ำ ไหน ดูสิ โอ้ท้องใหญ่เลย ยาแก้ปวดท้อง
นี่ปลาคอดิน
เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งปลาบืนนี่นี่ นี่แท้เลย
ยาดี ยา เออ
แล้วน้ำมันกระโดดไว้เด้อน้องหวัง
เอายาลงไปเอาน้ำด้วย ยาด้วย ยาลงไป น้ำด้วย กลืนลงไปนะ กลืนยัง กลืนยังเอาด้วยนะ โอเค กลืนเลย หายแล้วหายแล้ว
เออพี่น้องเออ เศร้าเถิดเขาก็สิตาย
เอายาแก้ปวดท้อง จะคลอดแล้วนะ คลอดแล้ว
อืม
หายแล้ว กินขนม ไปมานะ
ไม่ยกขึ้นนะ
เอาขา
อะไรเหรอคะ
กินยา ไม่ใช่ อันนี้เป็นโอวัลติน อยากกินน้ำมันยา ไม่ใช่ ไปกินน้ำเลยไม่ใช่หมอนครับ นะ
หมอน
อายาลงไปไม่ใช่หมอยาไม่ ยา ไหน อายาลงไป
หมอนหมอนไม่ใช่หมอง พี่น้องนี่น้ำไหลทางจากเลยครับเริ่มเลยแห้งขึ้นแห้งขึ้นแล้วครับ
ป้า
เอา
อันนี้นะ
เอ้ย
อันนั้นคืออะไรนะ มองอะไรไม่เห็น
อย่าในบ้านไม่อยู่พี่น้องนี่
เห็นไหม
อายุครับเหมือนงานแล้ว
อา
เอาลงอีกเอาลง เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ผลทรายมากับสีลงไปเบื้องน้ำครับแป้งน้ำออกจากเขาครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า โอ้ยเนาะ